โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ชื่อนี้การันตีการทำประตูต่อฤดูกาลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลูก พร้อมถ้วยแชมป์อีกมากมาย ทั้งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็ดี หรือกับบาเยิร์นมิวนิกเองก็ดี อีกทั้งรางวัลส่วนตัว โดยเฉพาะรองเท้าทองคำ ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชายที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบแล้วกับอาชีพนักฟุตบอล และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดเขาไว้ได้ในการที่จะก้าวไปคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างบัลลงดอร์ แต่ทว่ามันได้มีไข้หวัดอยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เล่นงานแค่เพียงบุคคลเท่านั้น แต่มันทำให้ทั้งโลกต้องหวาดผวาอย่างโควิด สิบเก้า วันนี้ Football History จะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ที่ไข้หวัดนี้ได้ทำลายพิธีที่จะมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับชายผู้นี้ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ กับรางวัลที่ขาดหายไป ขอเล่าถึงประวัติของสไตรเกอร์รายนี้เพียงเล็กน้อยครับ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ณ เมืองเลสโน กรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ชอบเล่นกีฬา และเป็นนักกีฬาทุนเดิมอยู่แล้วครับ ซึ่งมีคุณแม่เป็นนักกีฬาเนตบอล ส่วนคุณพ่อก็เป็นถึงครูสอนยูโด ทำให้เลวานชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่อายุ สาม ขวบ และแน่นอน กีฬาที่เขาชอบและโปรดปรานมากที่สุดก็คือกีฬาฟุตบอล เลวานเล่นฟุตบอลมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้คว้าตัวเขามาร่วมทีม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นโค้ชสไตรเกอร์ของเลวันดอฟสกี้ ขวบปีถึงสองปีแรกในการค้าแข้งที่เยอรมันนั้น ถือได้ว่าเป็นการปรับตัวที่ไม่เลวนักของเลวาน เขามีคนที่คอยช่วยขัดเกลายอดเยี่ยม เป็นทั้งกุนซือ ครู และเปรียบเสมือนคุณพ่ออีกคน อย่างเจอร์เกนคล็อป คล็อปนั้นขัดเกลาและค่อยๆเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้ออกมามีผลงานที่ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นัด กับ หนึ่งร้อยสาม ประตู เป็นผลงานที่ไปเข้าตาบาเยิร์นมิวนิก สโมสรคู่แข่งของดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกา ก่อนที่เสือใต้จะคว้าตัวเลวานแบบฟรีเอเจนต์ในปี สองพันสิบสี่ และนับตั้งแต่นั้น เลวันดอฟสกี้ก็ไม่เคยทำประตูน้อยกว่า สามสิบ ลูกเลย รวมทุกรายการ และมีสถิติเกี่ยวกับการทำประตูอยู่มากมาย สาม นาที ยี่สิบสอง วิทำแฮตทริก หก นาทีทำสี่ลูก และโคตรสถิติที่บ้าคลั่ง ห้า ประตู เก้า นาที แถมลงมาเป็นตัวสำรอง และสถิติของแกรดมูลเลอร์ที่ทำประตูต่อหนึ่งฤดูกาลสูงถึง สี่สิบ ประตู ถูกเลวานทุบลงไป โดยการลงเล่นเพียง ยี่สิบเก้า นัด ยิงไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตู แต่ถ้าจะเอาผลงานที่ยอดเยี่ยมและดูเพอร์เฟกต์ที่สุด ขอยกให้เป็นฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มันเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของทั้งเลวันดอฟสกี้และบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งเจ้าตัวนั้นลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัด และทำไปถึง ห้าสิบห้า ประตูรวมทุกรายการ พร้อมพาต้นสังกัดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้ง เด เอฟ เอ โบคา แชมป์บุนเดสลีกา และคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกของเจ้าตัว พร้อมรางวัลส่วนตัวอีกมากมายในปีนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปีนั้นเป็นปีที่เลวานควรได้บัลลงดอร์อย่างไม่ต้องสงสัย และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดผลงานที่ร้อนแรงของชายผู้นี้ได้เลย แต่ทว่าทั่วโลกต้องเผชิญหน้ากับไวรัสที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนทั้งโลก อย่างโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ที่ได้ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก และโลกของฟุตบอลเองนั้นก็โดนเล่นงานด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงเวลานั้นกีฬาหลายรายการต้องหยุดทำการแข่งขัน รวมถึงพิธีจัดงานต่างๆ ทั้งงานคอนเสิร์ต งานโชว์ และงานพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติของนักฟุตบอลอาชีพที่ทุกคนนั้นล้วนใฝ่หาอย่างบัลลงดอร์ มันช่างเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ ทั้งกับตัวของเลวานและแฟนบอลที่อยากเห็นยอดดาวยิงคนนี้ ยืนอยู่บนเวทีพร้อมกระจูบถ้วยรางวัลนี้สักครั้ง อย่างไรก็ตามเลวานยังคงมีผลงานที่โดดเด่นทุกซีซั่นที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะอายุเริ่มเยอะแล้ว แต่เขานั้นก็ยังเป็นโคตรเพชฌฆาตในการทำประตู และยังคงเป็นสุดยอดสไตรเกอร์ของโลกฟุตบอล ผลงานของเขานั้นยังคงสมบูรณ์แบบทุกซีซั่น รางวัลส่วนตัวที่ได้มานั้น ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าทองคำ นักเตะยอดเยี่ยม และกองหน้ายอดเยี่ยม แต่มีเพียงรางวัลบัลลงดอร์เท่านั้นที่ชายผู้นี้ขาดหายไป ก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้กับรางวัลที่ขาดหายไป เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าควรปล่อยปีนั้นเป็นโมฆะหรือควรมีพิธีมอบรางวัลย้อนหลังให้กับเลวาน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ก็คือทัศนคติของเลวาน ถึงแม้ไม่มีการมอบรางวัลให้ แต่เจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทางฟีฟ่าเลยแม้แต่น้อย เขากลับก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อม และผลิตผลงานที่โดดเด่นออกมาตลอดทุกซีซั่น เขามีความเป็นมืออาชีพมากๆ และการที่ยังรักษามาตรฐานฝีเท้าแบบนี้ บวกกับการดูแลสุขภาพร่างกายที่ดีมาโดยตลอด เพื่อนๆคิดว่าก่อนเลวานจะแขวนสตั๊ดนั้น เขาจะสามารถคว้าบัลลงดอร์มาครองสักครั้งได้หรือไม่ ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์อย่างสุภาพเท่านั้นเอง หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลช่องนี้ด้วย Football History ใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ครับ และท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลยแม้แต่คลิปเดียว สุดท้ายนี้อยากฝากถึงเพื่อนๆที่รักในกีฬาฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขและหลีกเลี่ยงการเล่นพนัน และควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะต่อให้เราไม่ได้เชียร์ทีมเดียวกัน แต่เราก็ชมกีฬาชนิดเดียวกันที่เรียกว่าฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข หยิบความสุขมาจากฟุตบอล Football History ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ